สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พิสิษฐ์พยากรณ์สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีเมถุน เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนตุลาคม 2565 ชาวลัคนาราศีเมถุนดาวประจำตัวท่านคือดาวพระพุธนะครับเป็นพระพุทธธาตุลม โคจรดีนะครับเดือนนี้โคจรมายังราศีกันได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็มหาอุดนะครับ ในเดือนนี้ ทางด้านการงานท่านเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะครับ การงานท่านมีความโดดเด่นทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานธุรกิจส่วนตัวนะครับ มีดาวที่ส่งแสงไปถึงดาวการงานของท่านเนี่ยนะครับให้มีพลังอย่างมาก และดาวที่รวมตัวกันเนี่ยมันก็ส่งผลให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะใช้สติปัญญาใช้วิชาการใช้ข้อกฎหมายระเบียบต่างๆนี้ได้อย่างแม่นยำนะครับ และยังมีดาวเขาเรียกว่าดาว ครูเทพอสูรเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยมีปฏิภาณไหวพริบในการเจรจา ได้ดีทีเดียวนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่ง การทำงานที่โดดเด่นนะครับแต่มีดาวพระอังคารเนี่ยที่จรเข้าไปทับตัวท่านเนี่ยมันอาจจะทำให้ท่านเนี่ย มีความเด็ดขาด มากขึ้น มีความกล้าตัดสินใจ ต่างๆนะครับ เด็ดขาดโดยที่เน้นงาน มากกว่าเน้นสัมพันธ์นะครับก็ ในเมื่อดาวมันบังคับแล้วว่าเดือนนี้ท่านอาจจะมีภาวะอารมณ์ที่ เข้มไปสักหน่อยดุไปสักหน่อยนะครับก็ต้อง ดูคนใกล้ชิดเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับถ้ายิ่งท่านบริหารทีมงานเนี่ยนะครับท่านก็จะต้องระมัดระวังนะครับแต่ผลงานท่านได้นะครับเดือนนี้ ก็ มันมีดาวที่ทำให้ท่านเนี่ย ใจร้อนกว่าปกติกล้าพูดกล้าอะไรชัดเจนนะครับ มาดูทางด้านการเงินนะครับการเงิน ใน ครึ่งเดือนแรกเนี่ยการเงินของท่านดีนะครับ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยการเงินในเดือนนี้ในเดือนตุลาคมเนี่ยก็เรียกว่าหมุนเวียนดีนะครับคนที่หมุนเวียนปกติเนี่ยก็จะมีความลื่นไหลดีและมีปริมาณเงินให้ใช้ ตามความอยากที่จะใช้ด้วยนะครับส่วนคนที่ มีปัญหาลุ่มๆดอนๆเนี่ยเดือนนี้ท่านก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้มีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในการที่เงินไหลเข้าเนี่ย และหมุนเวียนเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดีแต่พอครึ่งเดือนหลังต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าดาวเนี่ยส่ง กระแสไปถึงภพมรณะหรือภพลาภะก็เรียกว่าอาจจะมีรายจ่ายที่ท่านเรียกว่าจ่ายแบบจ่ายทิ้งนะฮะ ท่านอาจจะซื้อของที่มาแล้วแล้วมัน เสียหายไม่ได้สเปค หรือซื้อมาแล้วไม่ถูกใจต้องทิ้งไปหรือซื้อมาแล้วมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยซื้อด้วยอารมณ์อย่างเงี้ยครับหรือการใช้เงินแก้ปัญหาในบางเรื่อง นะครับที่ต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนเลยคือใช้แบบจะต้องปิดทิ้งไปเลยหรือ ช่วยเหลืออะไรใครสักอย่างหนึ่งนะครับรวมกระทั่งถึงอาจจะเป็นการ เยียวยาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับกับญาติพี่น้องนะครับ หรือบุตรบริวารเพราะมันสัมพันธ์ไปถึงภพทั้งพันธุและปุตตะนะครับก็ เดือนนี้ ในเมื่อครึ่งเดือนหลังเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่าน อาจจะเตรียมตัวไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องต่างๆได้ ทางด้านความรักนะครับในเดือนนี้ รู้สึกท่านจะเน้นงานหนักนะครับถ้าท่านมีความรักเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ นะครับ อารมณ์ที่ว่าบางทีก็ไม่ไว้หน้ากันอะไรอย่างเงี้ยพูดจะจาอะไรนะครับ แต่ คู่ของท่านเนี่ยหรือคนรักของท่านหรือคนที่กำลังจะรู้จักกันเนี่ยค่อนข้างจะเอาใจยากในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองดูเสมือนว่าต่างฝ่ายต่างจะยืนอยู่ในมุมของตัวเองนะครับก็อาจจะเป็นอิทธิพลของดวงดาวในรอบเดือนนี้นะครับก็ ความรักไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับเดือนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน เอาละครับแล้วกลับมาพบกันเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ